สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องคำสาวผู้ไทย และสำหรับมื้อนี้สาวคำกับสิพาพี่น้องมาอั่นหลกก้าตอนแลงๆเนาะพี่น้องอันเพราะว่ามื้ออื่นนะสาวคำกับสิอันดำหน้าแล้วเนาะพี่น้องมื้ออื่นสิลงหน้าเป็นมื้อทำอิฐแหละมื้ออื่นเนาะพี่น้อง ก็เลยว่ามื้อนี้ก็หลกก้ามืดมื้อเนาะพี่น้องกะ ตอนเช้าสาวคำมีที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องสาวคำก็เลยอัน สิมาถ่ายอันตอนหลกก้าตอนแลงเฮ้ออันพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้กะสาวคำกะสิไปหลกก้าแหละเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวเนาะพี่น้องว่าอันสาวคำนะสิได้ก้าประมาณจักมัดเนาะพี่น้องมื้อนี้นะหลกก้ามืดมื้อเลยเนาะพี่น้อง อ่ะเนาะตอนนี้ เจาะมัดกาเนาะพี่น้อง ลกตอนเช้าก็ได้ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง มันแบบว่าลกหญ้าได้หั้นนะพี่น้องเพราะว่า ก้ากะสั้นแน่แล้วกะ เนาะพี่น้อง เสื้อพุยกะเสื้อหากะเสื้อหั้นนะพี่น้องพุยก็ได้ มันก็เลยยังสั้นแน่อยู่ โตมือเช้านี่เนาะเฮ็ดมัดน้อยอุปุอเปาะได้พี่น้องเอ้ย แบบว่าอันพอดีอุ้มเลยหั้นนะ มันก็เข้าเต้ก็เลย สั้นเนาะพี่น้อง การ เข้าสูงเสือยาวในแล้ว แต่ว่าอันนี้เพิ่นเป็นข้าวเต้ พี่น้อง มัดอุปูอเปาะ มื้ออื่นกาได้กาแล้วกะ หนลงไปพุ่นแหล้วหน้าลุ่มพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวนิงก็กำลังหลกกาอยู่เนาะพี่น้อง สาวนิงเป็นเลือดดำหน้ามือทำอีท
เมย
<laughs> มืออื่นเนาะแบบว่าอันสีดำหน้าหั้นนะพี่น้องแลมาถามเบิ่งความรู้สึกสาวนิงก่อนเพิ่นว่าอัน เพราะว่าเพิ่นหลกกามือทำอีทได้นี่ เป็นเด้อ ดีเจอบ่
เมย
เอ้าเมยบ่สะหากระดำนี่กะ <laughs> กระดำกะเมยแล้ว อืม สาวนุชกับไอโน่เนาะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อ่าผู้ชายกับหลกก้าเนาะพี่น้อง
เออคนดู
กับสนุตตาชนุตตา
ฮัลโหล
เจอบ่ดำหน้ามือทำอีทเนี่ย
มือ
หลกก้ามือทำอีท
<laughs> ท่าเลยวะ
มือแล้ว
มีแต่ว่ามันเมยเนาะ ก็ยันว่าดีเจอเด้
มือเลยนะ
ได้จักมัดละมือนี้
เริ่มดำนาครั้งแรก
<laughs> ได้จักมัดละสนุดมือนี้
ได้สองมัด
ได้สองมัดมืดมือพี่น้อง มีว่าเด้อเนาะ
ผู้ทั้งคนเขาก็ดำหน้าได้ทั้งคน
ทำคือกันเนาะพี่น้อง
บ่มีผู้ขาวจากคน
บางคนก็อันเยอะแล้วหมดแล้ว หน้าก็ได้แต่ว่าอันเสาค่ำก็ หากะลงเนาะพี่น้อง หากะลงหลกก้ามื้อนี้ล่ะ เขาซื้อ เขาดำก้อนซื้อสิแล้วเป็นทงแล้วเนาะพี่น้อง
ไอ้หนูเต้ไหม
กาสั้นก็เลยได้หนังลกเนาะพี่น้อง
อือ
สาวนุชเพิ่น เป็นแซมได้พี่น้องเอ้ยหลกก้าได้หลายแต่ได้ปีแล้วนี่
ยำเรื่องซ่าบ่
<laughs> เมื่อมือนี่โอ้ <laughs> เพิ่นได้อยู่
หมูได้สามสิบเสียงได้สามมัดบ่
เสียมัด
มาโพดเนาะชนุนเนาะห้ามัดไปแล้วเนาะ
อืม อ่าสี่ห้าคนเนาะพี่น้อง
ไปกันกินข้าว แล้ว ย่ำแล้วบุคืนบ่ กินข้าวไปเลยเว้ยนี่
ตามมาหุ้ง
ตำมะฮุ่งเว้นนี่นะ
มันแห้งไปแล้วเนาะ
กินตำมะฮุ่ง <laughs>
อาหารดีเด้ไอ้โน่
สนุกจะเตะก้าแหละ
เอาไปยูทูบเบอร์ได้เงินหลายจากอ่อน จะมูนกันเลยนี่
สุด สุดพี่น้อง สุดลงโลกา ประมาณนี้ ตอนนี้กะกำลังมัดกาอยู่ มัดกา น้อยพอดีเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย เกือบหุ่นดีเนาะพี่น้องสาวคำก็ได้ เกือบหุ่นดีได้นุชฟังคักๆได้
ราคาเกิดเลยเนาะ
บ่แม่นนะเกือบหุ่นบ่ดีเกือบหุ่นดีนะ
ถ้าฟันบ่ข้าง
ฮะ เกือบหุ่นดี ได้สองมา
เนี่ยคือพันได้เนาะ อยู่เทิง เจลแอลกอฮอล์ ได้ใช่ไหมพี่ละ
โอเค ก้ามันห่างได้พี่น้อง ก็เลยลกเอาเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย ลกลายผัดมันหาดเนี่ยมันหาด ละ
จากให้เป็นซีเป็นซีจ้ะ
เฮ็ดเป็นชิปบ่ อืม นั่นนี่นะสิบได้เนาะสิบมัดได้ สองสี่หกแปดสิบ มองนั้นก็สิบ ทางพุ่นก็ได้ เท่าเลยล่ะ
ฮะ
เออตัวอันเฮ็ดเป็นสิบก่อนแล้วจัง ไล่น้ำหลัง แล้วจังมานับเบิ่งบัดนี้แต่ละจุ่มแต่ละจุ่มหั่นนะ ตอนนี้สาวนุชกับสาวนิงก็กำลัง นับมัดกาอยู่เนาะพี่น้องว่า ลกหมดมือในมือนี้หาสิได้จักมัด เดี๋ยวมองนี่ก็ยาวเนาะมืออื่นลกเอา ดำแล้วก่อนดำตอนเช้าล่ะ มื้ออื่นก็มาลกกาอีกคือเก่า ยิ้มได้สาวนิ่งเมื่อยแห้งวะ <laughs>
อ้าวไม่เห็น
พี่เลอเออ
ก็ย่าคนแม่เอ่ย
ได้เท่าไหร่ละละ
ร้อย
ร้อยบ่ทางนี้นะ
แล้วไปบุวิกายคือมาชื่อขึ้นมา
ทางนี้ร้อยมัดเนาะ ทางพีทางพีนะ
เอาใกล้ขึ้นมานี่ คิดว่าเรื่องกันเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ร้อยเจ็ดสิบเก้ามัดโอ้เก่งเก่งเนาะสาวนุชฟ้อนนะไหม
มันโน้น
นุตาปรากฏนางงามแล้วพี่น้อง
อ้าว บุเป๊ะบ่
เอา
สาวนุ่ยสาวนั้น
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพอสำนี้ก่อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุขคำในเด้อและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย